สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับคุณครูณัชชารัตน์เหมาะสมานในรายวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรไปดูกันค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องประวัติความเป็นมาของตนเองและครอบครัวนะคะก่อนที่เราจะรู้ประวัติความเป็นมาของตนเองและครอบครัวเรามาตอบคำถามครูก่อนค่ะ เพราะเหตุใดนักเรียนจึงควรทราบเกี่ยว กับ ประวัติของตนเองและครอบครัวคะ เพราะอะไรคะ เพราะอะไรเราจึงควรทราบเกี่ยวกับประวัติของตนเองและครอบครัว เพราะว่า นี่ค่ะเพราะว่าจะทำให้เราได้ทราบเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของตัวเราและสมาชิกในครอบครัวเช่นพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายนะทราบเกี่ยวกับ สมาชิกในครอบครัวของเราทุกคนเลยนะคะทำให้เรามีความเข้าใจเกี่ยวกับตนเองรวมทั้งเห็นคุณค่าของความสัมพันธ์ในครอบครัวและก่อให้เกิดความภาคภูมิใจในครอบครัวของตนเองด้วยค่ะ เราจะบอกประวัติของตนเองและครอบครัวได้อย่างไร ถ้ามีคนมาถามประวัติของเราและครอบครัวเราจะตอบเขาได้ยังไงคะ ก่อนอื่นเราต้องมีข้อมูลที่ชัดเจนเสียก่อนใช่ไหมคะอ้าวแล้วข้อมูลที่ชัดเจนเหล่านี้เราเอามาจากไหนล่ะคะไปดูกันค่ะ มาจากการสอบถามค่ะ สอบถามจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายแล้วก็ญาติผู้ใหญ่นะคะ ต่อไปก็ศึกษาแล้วก็อ่านค่ะ ศึกษาอ่านจากสูติบัตรสำเนาทะเบียนบ้านแล้วก็บัตรประชาชนค่ะดูจากภาพถ่ายสิ่งของเครื่องใช้ค่ะ มาดูประวัติความเป็นมาของตนเองนะคะการที่เรารู้ประวัติความเป็นมาของตนเองเนี่ยจะทำให้เรารู้จักชื่อนามสกุลของตัวเรานะคะชื่อบิดาพ่อชื่อมารดาแม่นะวันเดือนปีเกิดสถานที่เกิดและรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเราเองนะคะต่อไปค่ะประวัติความเป็นมาของครอบครัวการรู้ประวัติความเป็นมาของครอบครัวจะทำให้เรารู้จักชื่อบิดามารดาและญาติพี่น้องในครอบครัวของเราเช่น ปู่ย่าตายายพี่น้องนะคะและรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครอบครัวด้วย ต่อไป เราสามารถรู้ประวัติของครอบครัวโดยการซักถามพูดคุยกับคนในครอบครัวค่ะหรือสืบค้นจากข้อมูลจากสูติบัตรสำเนาทะเบียนบ้านภาพถ่าย สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆนะคะ นี่ค่ะสูติบัตรหรือใบเกิดหน้าตาเป็นแบบนี้แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านนักเรียนจะต้องมีทั้งสองอย่างนี้นะคะ ภาพถ่ายแล้วก็สิ่งของเครื่องใช้ค่ะ คำถามค่ะ ครอบครัวของนักเรียนมีสมาชิกกี่คน นักเรียนครอบครัวของหนูมีสมาชิกกี่คน และก็ สมาชิกในครอบครัวของนักเรียนประกอบด้วยใครบ้างอันนี้นักเรียน ตอบ ตัวเองได้อยู่แล้วใช่ไหมว่าครอบครัวของหนูมีใครบ้าง สมาชิกในครอบครัวของหนูมีใครบ้างใช่ไหม ต่อไปค่ะ แยกข้อมูลของตนเองกับข้อมูลของครอบครัวเราจะมีวิธีการแยกแบบนี้นะคะ ไปดูค่ะ นี่ค่ะ ข้อมูลของตนเองจะอยู่ทางซ้ายมือนะคะ ก็คือจะมีน้ำหนักของฉัน วันเดือนปีเกิดของฉัน อายุของฉัน ชื่อโรงเรียนค่ะ ส่วนทางด้านขวามือค่ะ เป็นข้อมูลของครอบครัว ก็จะเป็นที่ตั้งของบ้าน อาชีพของคนในครอบครัว จำนวนคนในบ้าน กิจกรรมโปรดของครอบครัว นะคะ ฝั่งทางขวามือก็จะเป็นข้อมูลของครอบครัว นะ คำถามค่ะ นักเรียนจะปฏิบัติตนให้เป็นที่ภาคภูมิใจของครอบครัวอย่างไรคะ ถ้านักเรียนจะ ทำให้ตัวเราเป็นที่ภาคภูมิใจของครอบครัว นักเรียนก็ต้องเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียนนะคะ คราวนี้เรามาทำแบบทดสอบความเข้าใจค่ะ ครูจะให้นักเรียนตอบคำถามนะ แล้วก็เลือกคำตอบที่ถูกต้องมาหนึ่งคำตอบดูสิ นักเรียนจะเลือกตรงกับครูหรือเปล่า ไปดูค่ะ ข้อที่1 นักเรียนสามารถสอบถามข้อมูลที่ตั้งของบ้าน ได้จากบุคคลใด ข้อ1 เพื่อนสนิท ข้อ2 พ่อแม่ ข้อ3 คนข้างบ้าน ข้อไหนคะ นักเรียนจะสอบถามข้อมูลที่ตั้งของบ้านได้จาก พ่อแม่ค่ะ ถูกไหมคะ ตอบเหมือนคุณครูหรือเปล่า ถ้าตอบเหมือนคุณครูเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปไปดูข้อ2ค่ะ ข้อใดเป็นข้อมูลเกี่ยวกับตนเอง ข้อ1 จำนวนสมาชิกในบ้าน ข้อ2 วันเดือนปีเกิดของตนเอง ข้อ3 กิจกรรมของครอบครัว ข้อไหนคะ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับตนเอง ข้อ2ค่ะ คือวันเดือนปีเกิดของตนเอง ก็ต้องเป็นข้อมูลของตัวเราใช่ไหมคะ ต่อไปข้อ 3 ค่ะ ข้อมูลใดเกี่ยวข้องกับครอบครัว ข้อมูลใดเกี่ยวข้องกับครอบครัว ข้อ 1 จำนวนสมาชิกในครอบครัว ข้อ 2 ชื่อเพื่อนสนิท ข้อ 3 อายุของตนเอง ข้อไหนคะเป็นข้อมูลเกี่ยวข้องกับครอบครัวก็ต้องเป็นข้อ 1 ค่ะจำนวนสมาชิกในครอบครัว ต่อไปข้อ 4 ค่ะ การสอบถามข้อมูลปฏิบัติได้โดยวิธีใดคะ การสอบถามข้อมูลปฏิบัติได้โดยวิธีใด ข้อ 1 การสืบค้น ข้อ 2 การสังเกต ข้อ 3 การพูดคุย ข้อไหนคะ สอบถามนะ สอบถามก็ต้องเป็นการพูดคุยไงคะ การสอบถามข้อมูลก็คือการพูดคุย สรุปค่ะ ประวัติความเป็นมาของตนเองและครอบครัวนะคะ ครอบครัวทุกครอบครัวมีประวัติความเป็นมาที่แตกต่างกัน การศึกษาประวัติความเป็นมาของตนเองและครอบครัว จะทำให้ทราบเรื่องราวเกี่ยวกับตนเองและสมาชิกในครอบครัวได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปเป็นใบงานค่ะ นะคะ ให้นักเรียน ทำใบงานที่ 8 ข้อมูลของตนเองและครอบครัวนะคะ ให้นักเรียนนำข้อความที่กำหนดให้ต่อไปนี้ เขียนเติมลงในตารางข้อมูลของตนเองและข้อมูลของครอบครัวให้ถูกต้อง ไม่ยากเลย ใช่ไหมคะ ง่ายนิดเดียวเองให้นักเรียนนำข้อมูลที่คุณครูให้มาเนี่ย ข้อความเนี่ยมีทั้งหมด 6 ข้อความ และให้นักเรียนดูนะคะว่าอันไหนเป็นข้อมูลของตนเอง อันไหนเป็นข้อมูลของครอบครัว แต่ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจหรือทำไม่ได้นี่ค่ะ คุณครูมีเฉลยให้นะคะ แต่ก่อนที่จะมาดูเฉลย นักเรียนก็ต้องหัดทำด้วยตัวเองก่อนเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ วิชาประวัติศาสตร์ของเราก็มีเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย